และซึ่งเมื่อเราออกจากพระอุโบสถหรือโบสถ์นะครับผมนี่ครับผมทางไปนมัสการขอพรหลวงพ่อยิ้ม พระศักดิ์สิทธิ์นะครับผมน่าจะเป็นโบสถ์เก่าหลังนั้นแน่เลยปะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันครับเพื่อนๆไหนมาบางทีก็ มาขอกราบไหว้ท่านสักครั้งหนึ่งนะฮะไป นี่แต่อันนี้เป็นโบสถ์เก่า นี่ไงนี่ไง นะฮะ ตัดทุกข์ตัดโศกตัดโรคตัดภัยขอให้ร่ำรวยเงินทองสาธุนะหลวงพ่อครับ ไป นี่ครับไปเราจะเดินไปดู รอบๆโบสถ์หลังนี้กันนะครับเพื่อน วังมัจฉาก็อยู่ด้านหน้าเรานี่เองนะ โอ้ยวัดยาวอยู่นะเพื่อนนะ นี่ น่าจะเป็นโบสถ์เก่าแก่ของทางวัดนะครับเพื่อนนะผมก็ไม่ได้ทำการบ้านมาเลยนะเดี๋ยวผมจะไปหาจุดอ่าน <laughs> อ่านทำความเข้าใจให้เพื่อนๆนะผมได้รับฟังรับชมนะฮะเพราะว่า ผ่านมาจริงๆนะเพื่อนนะก็ไม่ได้ทำการบ้านไม่ได้ดูประวัติอะไรมา มากเลยนะผมนะนี่เดี๋ยวผม วัดนี่ประวัติวัดไผ่ดำเนี่ย คนไผ่ดำนับถือศาสนาพุทธและ ศาสนามีน้ำใจยึดมั่นทางนี่นะครับเพื่อน นี่ด้านหน้าไงเพื่อนนี่อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆอ่านเองเลย ก็จะประมาณนี้นะครับผม เอาละครับเพื่อนเราเดินมาตอนนี้เราก็ถึงหน้าองค์ของหลวงพ่อยิ้มศักดิ์สิทธิ์แล้วนะซึ่งอยู่ด้านหน้าเรานี่เองนะครับเพื่อนๆนี่ครับ หุยน่าจะเป็น พระที่เก่าแก่อีกหนึ่งรูปนะแล้วก็โบสถ์ก็จะค่อนข้างมี การทรุดโทรมเยอะนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ นะครับผมซึ่ง วัดนี้นะครับผมความเก่าแก่มากที่สุดแห่งหนึ่งของท้องถิ่นเลยนะเพื่อนนะ เท่าที่คร่าวๆมานะ <laughs> เราก็ไม่ทำการบ้านเยอะนะนี่ครับ เดี๋ยวขอกราบไหว้หลวงพ่อยิ้มก่อนนะเดี๋ยวผมจะถ่ายทำเพิ่มเติมนะเพื่อนนะผมด้านหน้าผมนี่คือหลวงพ่อยิ้มส่วนด้านหน้าหลวงพ่อยิ้มนี่คือหลวงพ่อโสธรนะฮะ อยู่ด้านหน้าขององค์หลวงพ่อยิ้มนะครับผมซึ่งวัดนี้นะครับผมได้ก่อสร้างโดยชาวจีนนะครับผมก่อนที่จะทำการก่อสร้างนี้ครับผมได้การทำการถมดินนะครับเป็นฐานสูงขึ้นมานะครับเพื่อนนะโดย จะฝังไหนะครับผม ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะถ้าจำมาไม่ผิดนะจะฝังไห แล้วก็ของลงไปนะครับผมโดยเพื่อให้แทนเสาเข็มและเพื่อประโยชน์ทำให้เกิด เสียงก้องนะครับในพระอุโบสถนะเพื่อนนะนี่ครับพระอุโบสถก็พระอุโบสถด้านหน้าเรานี่แหละนะเพื่อนนะ ซึ่ง ความกว้างความยาวของพระอุโบสถนี้ก็จะยาวประมาณ 12 เมตรนะครับผมและกว้าง 6 เมตรนะครับผมมีระเบียงยื่นออกมาด้านหน้านะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะฮะ เนี่ยตรงฐานองค์หลวงพ่อยิ้มนะครับผมนะฮะแล้วก็ด้านหน้า 2 บานนะเป็น ทางด้านหลัง 1 บานฝาผนังและพระอุโบสถนะครับผมเป็นด้วยอิฐนะครับผมและปูนฉาบนะครับปูนทับอีกทีนะเพื่อนๆนะอีกทีนึง จะมีด้านต่าง ประมาณด้านละ5บานนะเพื่อนนะครับส่วน เครื่องบางของอันนี้ที่เราไปถ่ายมาเมื่อกี้นะก็จะประมาณนั้นนะเพื่อนนะก็ นี่แหละ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นแบบทรงกระเบนนะครับผมหางหงส์นะครับประกอบด้วยใบ อะไรผมก็ อ่านผิดผมไม่กล้าอ่านถ้าอ่านผิดไปก็ขอประทานโทษประทานภัยด้วยนะเพื่อนนะครับ นี่ไป ประวัติของหลวงพ่อยิ้มนะครับผมก็ อายุท่านเก่าแก่มากนะผมประดิษฐานอยู่หน้าระเบียงพระอุโบสถของวัดไผ่ดำนะครับผมโดยมีพุทธลักษณะนะครับผมหรือลักษณะต่อพระโอษฐ์ตรงปากท่านนะฮะจะมีลักษณะยิ้มนะครับผมจึงเป็นที่มาของการเรียกว่าหลวงพ่อยิ้มนะครับผมและมีความเชื่อกันว่านะครับมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพกราบไหว้บูชานะครับผมขอพรเรื่องต่างๆเช่นขอให้หายยากทุกโศกโรคภัยนะครับผมเรื่องการงานนะครับเรื่องโชคลาภนะครับเพื่อเป็นกำลังใจโดยเฉพาะเรื่อง ห้ามฝนฟ้านะครับผมเมื่อเวลาที่มีงานจัดงานบุญถ้า ไม่ต้องการให้ฝนตกก็จะบนหลวงพ่อยิ้มนะครับด้วยพวงมาลัยและหัวหมูนะครับและขนมเปี๊ยะ รวมถึงผ้าห่มสบายนะครับผมมะพร้าวอ่อนอีกหนึ่งอย่างนะครับผมหรืออย่างใดอย่างหนึ่งนะเพื่อนนะเมื่อสมควรปรารถนาแล้วก็จะนำสิ่งของเหล่านั้นนะครับผมมาถวายบูชาหลวงพ่อยิ้มนะครับผมนะเพื่อ เป็นสิริมงคลหรือเป็น เขาเรียกอะไรขวัญกำลังใจของ คนทั่วไปนะเพื่อนนะผมว่านะประมาณนี้นะครับสาธุนะหลวงพ่อขอให้ลูกเจริญในหน้าที่การงานนะครับผมและมี ร่ำรวยเงินทองนะครับผมนะขอให้ลูกสมความปรารถนาด้วยครับก็สาธุ ตอนแรกที่เรากำลังพูดว่าไม่มีหนอง <laughs> หมานะซึ่งตรงวังมัจฉานี่มีอยู่ประมาณ5 body นะครับผม <laughs> ซึ่งเราอยู่นี่อีกหนึ่งนะครับผม เราก็ ยาวนะ นี่ครับและซึ่งด้านหน้าเรานี่ก็จะเป็นพระราหูนะครับผมแล้วก็ให้เราทำบุญนะครับกระเบื้องหลังคา พระอุโบสถนะครับผมอยู่ด้านหน้าเรานี่ก็หยอดตู้ทำบุญเช่นเคยนะครับผมและตรงนี้ก็จะเป็น องค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผมนี่ครับผมร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพเสาเข็มนะครับเทพื้นปูนนะครับหน้าพระอุโบสถตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เมื่อเราเดินถัดมาอีกหน่อยนึงนะครับผมก็จะเจอกับกุฏิรับรองซึ่งหน้ากุฏิก็จะมี เจ้าแม่กวนอิมนะครับผมอยู่ด้านหน้าเรานี่นะฮะ ครับผม ถัดมาอันนี้ เรียกปางอะไรอ่ะเพื่อน นี่เดี๋ยวผมพาไปดูครับเพื่อนๆสวยงามมากนะเพื่อนนะอีกหนึ่งปางนะและตรงนี้ก็จะเป็นพระศิวลีนะครับผม นี่ครับ สวยงามอีกหนึ่งองค์และตรงนี้ก็จะเป็น พระสังฆจายนะครับผม พระสังฆจาย ขี่พญาเต่าเรือนนะฮะอีกจุดหนึ่งนะฮะนี่ครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังทำใจเดินไปตรงวังมัจฉา เพราะว่ามีอยู่4สถานีผมก็กลัวจะเห่าผมมากเลยนะตอนนี้ <laughs> ตอนที่เราจะเดินไปวังมัจฉานะเพื่อนนะนี่ผมหันมาเห็น นะผมอีกหนึ่งจุดนะครับผมเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับซึ่งอยู่ภายในนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้ท่านสักหน่อยนะฮะมาต้องกราบให้ครบนะเพื่อนนะ ไม่ได้ล็อก ด้วย นี่ครับ นี่ฮะด้านหน้าเราก็จะเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับผม นี่ครับซึ่งประดิษฐ์อยู่ ถ้าเราจะอยู่ประมาณด้านขวาของ โบสถ์หลวงพ่อยิ้มนะครับผมนี่ฮะอยู่ติดๆกันเลยนะฮะไปผมขอกราบไหว้ท่านสักหน่อยนะ และบริเวณด้านหน้าเรานะครับก็จะเป็นวังมัจฉานะครับผมชมปลาธรรมชาตินะครับผมจากแหล่งน้ำธรรมชาติผมไม่กล้าเข้าไปตอนแรกมี4สถานีตอนนี้มาเพิ่มอีกหนึ่งแล้วครับผมแล้วก็ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณด้วยนะครับผมซึ่งอยู่ตรงวังมัจฉาด้านหน้าเรานี่นะไปเดี๋ยวเราย้อนกลับดีกว่า น้องมาเพิ่มอีกหนึ่งแล้วเราก็ไม่กล้าเข้าไปเดี๋ยว <laughs> จะโดนขับเอานะเพื่อนนะครับไปเดี๋ยวเราก็ขอเดิน กลับไปด้านหน้านะครับผมเพื่อไปเก็บภาพบรรยากาศเล็กน้อยอีกสักหน่อยนะครับผมก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อนนะ ผม ได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับผมจาก โบสถ์หลังนี้นะครับผม โบสถ์หรือวิหารหลวงพ่อยิ้มนี่มีอายุ เก่าแก่มากกว่า100 ปีนะเพื่อนนะเท่าที่สอบถามมาเมื่อกี้นะครับผมนะฮะนี่ครับเราก็เลยกลับมาเก็บบรรยากาศอีกสักรอบนะครับเพื่อนนะนี่ครับ ดูดิ สวยอยู่นะเพื่อนนะ นี่ไงที่เราบอกตอนแรกมีหน้าต่าง
เอาละครับในขณะที่เราเดินถ่ายทำอยู่นะครับอยู่ๆก็มีเสียงคนเรียกเราขึ้นมานะครับทำให้เราได้ทำการหยุดคลิปชั่วคราวนะครับผมเพื่อพูดคุยกับ เขานะครับผมเหตุการณ์ต่อจากนี้ไปรับชมต่อได้เลยครับ
นี่ฮะ ตอนแรกเราก็จะกลับแล้วครับมีพี่ช่างเขาใจดีมาเปิดประตูให้เรานะเพื่อนนะ โหขอบคุณมากครับพี่ โหสวยงามมาก โหขอบคุณครับ <laughs> นี่นะฮะ ครับตอนแรกเราก็กะจะกลับแล้วนะครับผมมีพี่ช่างใจดีนะครับมาเปิดประตูแล้วเปิดหน้าต่างให้เรานะฮะ ให้เราได้เข้ามาด้านในนะเพื่อนนี่ผสมผสานกับ ชาวจีนจริงๆนะเพื่อนดูดิ โอ้แต่เขาไม่ได้เข้ามาผมไม่รู้เลยนะว่าด้านในจะสวยขนาดนี้นะครับกับโบสถ์อายุ มากกว่า100 ปีนะเพื่อนนะที่ประดิษฐานหลวงพ่อยิ้มอยู่ด้านในนะฮะ เนี่ย สวยงามมากนะครับเพื่อนๆและเย็นมากๆเลยนะครับจากอากาศร้อนๆด้านนอกนะครับผมและ ตรงทางเข้าก็จะมีรอยพระพุทธบาทนะครับผมนี่ฮะ ต้องขอบคุณพี่ช่างมากเลยครับใจดีมากมาเปิดประตูให้เราตอนแรกเราก็กะจะกลับแล้วตอนแรก นี่ฮะ โอ้ยได้เข้ามาโบสถ์อายุกว่า100 ปีนะเพื่อน นี่ฮะตอนแรกเราคิดว่าจะเข้าไม่ได้นะเพื่อนนะนี่ดูดิ ก็จะ ผุพังนะครับตามกาลเวลานะครับผมก็มีทีมบูรณะซ่อมแซมนะครับผมที่ เข้ามาซ่อมแซมตอนอยู่ตอนนี้นะครับผมเพื่อเก็บไว้ให้ลูกหลานและชน รุ่นหลังนะครับผมได้มาเรียนรู้แล้วก็มา ทำบุญนะครับผมว่าในครั้งอดีตนะครับผมว่าโบราณสถานของเรานะครับผมอีกหนึ่ง จุดนะครับผมว่ามีอายุความเป็นมาอย่างไงนะครับผมเพื่อไม่ให้ศาสนาสูญหายเดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศใกล้ๆองค์หลวงพ่อเพราะว่าผมไม่เคยได้เข้าใกล้ๆครับ พระพุทธรูปและพระอุโบสถ ที่มีอายุเก่าแก่ขนาดนี้นะฮะนี่ดูครับ นี่ครับสวยงามมากๆนะเพื่อนนะ ใจชื้นยังไงไม่รู้อะเมื่อได้เข้ามา นี่ฮะ นี่ครับองค์หลวงพ่อนะตอนแรกผมอ่านนะว่ามีหลวงพ่อยิ้มอยู่หน้าพระอุโบสถแล้วก็มีอยู่ในโบสถ์โบราณผมคิดว่าเป็นองค์ด้านหน้านะ ไม่ใช่ด้านในที่ไหนได้ครับมีด้านในอีกนะ สวยมากครับเพื่อนๆแล้วก็มีหลวงพ่อจำลองเอ้ยไม่ใช่ขอประทานโทษนะครับมีหลวงพ่อโสธรจำลองแล้วก็พระพุทธชินราชนะฮะจำลองอยู่ด้านขวาด้านซ้ายท่านด้วยนะฮะ นี่ครับผมนี้ด้านในนะ เราจะขอมาดูองค์หลวงพ่อแบบใกล้ๆนะครับผมก่อนที่เราจะเดินทางกลับกันนะครับเพื่อนๆสวยงามมากครับเพื่อนๆเนี่ย ไหนๆก็ได้เข้ามาแล้วขอเก็บบรรยากาศให้ทั่วหน่อยแล้วกันนะครับนี่ฮะ ด้านบนเหมือนจะเป็นไม้เพื่อนๆนะ ศิลปะ ทางของเหมือนทางจีนนะเพื่อนนะครับผสมผสานกับ ลายกนกไทยหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับเหมือน สองชาตินะครับผมรวม อยู่ในพระอุโบสถหลังนี้นะ นี่ครับเปิดปุ๊บนกก็เข้ามาเลยถึงว่าทำไมเขาไม่เปิด <laughs> นี่ฮะนก ไปครับ ก่อนกลับชื่นใจแล้วครับ ขอปิดให้พี่เขาหน่อย กันสุนัขเข้าด้วยเพื่อนนะขอปิดไว้ดีกว่าเพราะพี่เขาไม่อยู่นะ กลัวสุนัขเข้าไป คุ้มเลยนะครับเพื่อนได้รอบนี้ได้เข้าไปด้านในนะฮะเพื่อนๆคนไหนได้เข้าไปในพระอุโบสถบ้างก็คอมเมนต์มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะแต่สำหรับผมนี่โหขนลุกเลย <laughs> นะฮะ สวยจริงๆครับเพื่อนโบสถ์เก่านะฮะดูดิ เหมือนกำลังจะ บูรณะซ่อมแซมเยอะอยู่นะ ไป เราไปจุดอื่นกันต่อนะเพื่อน ทำดีดีกว่าขอพรสาธุเนี่ย สวยมากเพื่อนนะครับ ดูดิบริเวณด้านนอกอ่ะ อย่างสวยเลยครับเพื่อน อันนี้เหมือน เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับวันนี้นะครับที่วัด ไผ่ดำเจริญศุขครับขอประทานโทษด้วยนะฮะ ว่าเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมเผื่อใครสนใจจะมาทำบุญเพราะว่ามีจุดให้เราทำบุญนะครับไหว้พระขอพรหลายจุดมากนะครับเพื่อนๆนะ ไปเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับเพื่อนนะยังไงก็ฝาก กดติดตามน้องคนนี้ไว้ด้วยนะครับพี่ๆนะครับ ไปเราจะไปวัดไหนกันต่อติดตามกันด้วยนะครับไป